เพิ่งรู้ว่าแฟนคนไทยของผมเป็นเด็กรับงาน นี่คือฟังเอาเรื่อง หนุ่มไทยฟังไว้ก็ได้ประโยชน์นะ ผมไปกรุงเทพปีละหลายครั้ง แล้วก็ได้เจอสาวไทยคนหนึ่งในแอปหาคู่ตอนเดือนธันวาที่แล้ว เราไปเดทกันแล้วผมก็ชอบเธอ เธอดูเหมือนคนขี้อายมีความเป็นผู้หญิงซึ่งก็ตรงสเปคผม ผมกลับไปประเทศตัวเอง คิดว่าจะกลับมาอยู่กับเธอที่กรุงเทพเร็วๆนี้ เราวิดีโอคอลคุยกันทุกวัน และพอเริ่มรู้จักกันมากขึ้นเราก็สนิทกัน เธอบอกผมว่าเป็นพยาบาลทำงานที่โรงพยาบาล แล้วเพราะผมชอบเธอมากอยากใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ผมก็มากรุงเทพเดือนมีนาที่ผ่านมา จองตั๋วให้เธอบินไปภูเก็ตด้วยกันด้วย ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี พอผมถึงกรุงเทพเราก็ได้เจอกัน เธอก็เขินๆตอนอยู่ในห้องที่โรงแรมผม ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยดี เราได้ใกล้ชิดกัน แต่ผมก็เริ่มเห็นว่าเธอหวงมือถือมาก อีกอย่างเธอสนใจของกินมากกว่าคุยกับผม พอผมถามแหย่ เธอก็บอกว่าคงต้องใช้เวลาหน่อยกว่าจะเปิดใจได้ เพราะเคยเสียใจมาก่อน ผมค่อยๆเห็นว่าทัศนคติของเธอเริ่มเปลี่ยนไป รำคาญกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ดราม่ากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง แล้วพอผมออกจากห้องน้ำทีไร เธอก็จะรีบปิดอะไรสักอย่างในมือถือ เหมือนไม่อยากให้ผมเห็น แล้วผมยังเห็นว่าเธอมีเบอร์ผู้ชายเยอะมาก พอผมเอาเรื่อง เธอก็บอกว่าเคยเดทกับผู้ชายหลายคนก่อนมาเจอผม แล้วก็ขี้เกียจลบ contact แต่เพราะว่าเราคุยกันทุกวันมาตลอดสามเดือนแล้ว ผมก็เลยต้องยกประโยชน์ให้เธอไป แต่เธอก็ยังไม่เปลี่ยนทัศนคติ จนคืนนี้ผมไล่เธอออกจากห้องที่โรงแรม เพราะหงุดหงิดมาก วันรุ่งขึ้นเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะอยู่กรุงเทพ เธอก็โทรมาขอโทษอยากชดเชยกับสิ่งที่ทำลงไป ผมก็ไปห้องเธอ เพราะยังไงก็ต้องเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมอยู่ดี แล้วเธอก็ทำตัวน่ารักมาก และเพราะว่าผมรู้สถานะทางการเงินของเธอ ก็เลยให้เงินไปก้อนหนึ่ง ซึ่งนี่ยังไม่รวมถึงที่ผมจ่ายให้เธอทุกอย่างในช่วง ยี่สิบ วันที่ผ่านมาด้วย จากนั้นผมก็บินกลับประเทศ เธอก็จะส่งข้อความมาบอกว่าคิดถึง ขอโทษกับสิ่งที่เธอทำลงไป เธอเสียใจ เรากลับมาดีกันอีกครั้ง แต่วันนี้ตอนผมกำลังลบแอปในมือถืออยู่ แล้วก็ไปเปิดแอปหาคู่แอปหนึ่งเข้า คือผมเคยลงแอปนี้ไว้นานมากแล้ว แต่แทบไม่เคยใช้เลย เรื่องหนึ่งที่ต้องเล่าก็คือผมเคยเห็นโปรไฟล์ของเธอในแอปนี้ตอนเดือนธันวา แล้วเราก็เริ่มคุยกันตั้งแต่นั้น ผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก ยังไงซะ ตัดมาวันนี้ ด้วยความอยากรู้ ผมก็เลยหาชื่อเธอ แล้วก็เห็นว่าโปรไฟล์เธอเพิ่ง active เมื่อหนึ่งวันก่อนเอง ผมช็อกมากที่เห็นว่าเธอยัง active อยู่ แล้วก็อยากเช็คดูว่าเธอทำอะไร ผมก็เลยสร้างแอคหลุม เอารูปผู้ชายคนอื่นมาใช้ แล้วก็ส่งข้อความหาเธอ แล้วก็ต้องแปลกใจที่เธอตอบกลับภายในไม่กี่นาทีว่า ผมกำลังหาอะไรอยู่หรือเปล่า ผมล่อเหยื่อไปด้วยการบอกว่าอยากหาเรื่องสนุกทำ แล้วก็ตัดเข้าประเด็นเลย เธอก็บอกว่าพร้อมจะมาเจอผมที่โรงแรมตามที่ผมใช้แอคหลุมบอกไปเพื่อแลกกับเงิน เธอยังให้เบอร์มาด้วย ซึ่งก็เป็นการยืนยันว่านี่เป็นเธอตัวจริง ท้องไส้ผมปั่นป่วนยังไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะเป็นไปได้เมื่อวานนี้เธอยังบอกอยู่เลยว่ารักผมแทบเป็นแทบตายแต่วันนี้พร้อมจะไปนอนกับคนอื่นเพื่อเงินแล้วผมยังไม่ได้เอาเรื่องเธอแต่พอลองคิดถึงสามเดือนที่ผ่านมาดีๆผมถึงได้เข้าใจแจ่มแจ้งว่าเธอน่าจะโกหกและหลอกผมทุกอย่างเธอจะบอกผมว่าจะออกไปข้างนอกเพราะอยู่ห้องแล้วเบื่อแต่ผมคิดว่าคงไปหาผู้ชายแบบนี้มากกว่าไม่ว่าจะไปรับงานไปเดทหรือหาข้าวกินฟรีก็ตามผมคิดว่าจริงๆแล้วเธอคงไม่ได้มีงานทำด้วยซ้ำคงจะไถเงินผู้ชายที่พาเธอไปเดทแบบนี้เรื่อยๆมากกว่า เรื่องนี้อาจจะฟังดูโง่เง่าแต่ผมเสียใจมากรู้สึกว่าถูกหักหลังไม่รู้ว่าตอนนี้ต้องทำยังไงดี ต่อไปเป็นคอมเมนต์นะฮะหนึ่งมีมาตั้งนานแล้วสอง <laughs> ขอให้ถือซะว่าแค่นี้ดีแล้วคุณได้อยู่กับเธอตั้งยี่สิบวันแล้วจ่ายแค่ค่าใช้จ่ายประจำวันเองนะสามเขาอาจจะอายก็ได้นะเพราะก็ส่งเงินให้เธอมาตลอดที่คุยกันก่อนมากรุงเทพแล้วด้วยสี่โฉมงามกับเจ้าหญิงดูดเงิน ห้าถ้าเป็นพยาบาลจริงเขาไม่ค่อยมีเวลาหรอกเพราะตารางเวรนี่โหดมากหกจริงผมมีเพื่อนเป็นพยาบาลกับครูหลายคนพยาบาลต้องควงกะบ่อยเลยเวลาจะนอนยังไม่มีแล้วครูก็ต้องทำสองงานแปลว่าพวกนี้ทำงานอาทิตย์ละเจ็ดวันเลย เจ็ดคิดแบบนี้เป๊ะแต่เจ้าของกระทู้ไม่รู้ไม่งั้นคงจับได้ตั้งแต่แรกแล้วจะคบหมอพยาบาลนี่ยากมากนะอย่างต่ำนี่ทำงานอาทิตย์ละหกวันเลยส่วนใหญ่ก็เวรละสิบสองชั่วโมงวันหยุดก็ทำ โอ ที อีก แปดบอกไว้หน่อยว่าเวรสิบสองชั่วโมงเนี่ยส่วนใหญ่โรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลรัฐจะเวรแปดชั่วโมงความเห็นผมนะพยาบาลเข้าเวรสิบสองชั่วโมงดีกว่ามากเพราะมันจะเข้าวันละเวรส่วนเวรแปดชั่วโมงเนี่ยแปลว่ามีโอกาสที่วันหนึ่งจะโดนควงสองเวรได้ เก้า เป็นนักเรียนแพทย์คนไทยนะยืนยันความเห็นนี้ได้ สิบ ลืมวันหยุดไปได้เลยถ้าเป็นพยาบาลจริงเขาไม่ค่อยมีวันหยุดกันหรอกแล้วถ้าจะลาพักร้อนยาวก็อาจจะต้องลาออกไปหางานใหม่เลย สิบเอ็ด ก็เหมือนงานทุกอย่างในเมืองไทยนั่นแหละ สิบสอง ลูกพี่นายหลุดออกมาได้ง่ายมากแล้วนะขอให้เรียนรู้และ move on เถอะบางคนนี่โดนดูดเงินเก็บทั้งชีวิตหรือไม่ก็ต้องมาฟ้องเรียกร้องสิทธิ์เลี้ยงดูลูกกันอีก สิบสาม นั่นสิหลายคนต้องเสียเงินยาวเพราะมีลูกด้วยกันหรือไม่ก็โดนยื้อให้คบกันแบบโง่ๆอยู่เป็นปีต้องจ่ายทุกอย่างบางทีก็ต้องจ่ายเรื่องเดิมๆ สิบสี่ เขาก็เล่นตามบทบาทที่คุณอยากได้นั่นแหละบริการเป๊ะมากเลยใช่ไหมล่ะ สิบห้า ผู้หญิงแบบนี้คือคนหลงตัวเองแบบเก็บอาการหรือ covert narcissist รู้สึกอับอายแต่ไม่รู้สึกผิดเธอจะพูดสิ่งที่จำเป็นต้องพูดเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ สิบหก และดันเข้าแอปนั้นเพื่อหารักแท้เนี่ยนะนี่เรื่องแต่งแง่ๆเสริมนิดผมไม่บอกนะฮะว่าแอปไหนนะ สิบเจ็ด ผมเจอเมียที่แต่งงานด้วยในแอปนั้นจริงๆเมื่อสิบปีที่แล้วนะตอนนี้เราก็อยู่กันอย่างมีความสุขมีลูกเธอมีงานที่ดีผมก็มีงานที่ดี แล้วเราก็มีชีวิตที่ค่อนข้างดีด้วยบางทีมันก็ work นะแต่ไม่แน่ใจว่าธรรมชาติของแอปนั้นกับวงการหาคู่ออนไลน์อาจจะแย่ลงในช่วงสิบปีที่ผ่านมาก็ได้ผมก็เจอเมียในแอปที่คุณว่ามาเกือบเจ็ดปีก่อนเหมือนกันเราได้คุยกันแชทกันอยู่พักหนึ่งก่อนผมจะมากรุงเทพเธอจบ เอ็ม บี เอ ม.เกษตรตอนเจอกันเธอเป็น ซี อี โอ บริษัทข้ามชาติในเมืองไทยแทบจะเป็นนิยามของคำว่าผู้หญิงที่ดีเลยล่ะและผมก็ยังเคยเจอผู้หญิงแบบนี้อีก สองสาม คนแต่ก็เคยเจอผู้หญิงที่ไม่ซื่อสัตย์เหมือนกันเคยถามคนนึงเธอก็ยอมสารภาพตรงๆเธอเล่าว่าในเฟซมันมีกลุ่มอยู่ผู้หญิงในกลุ่มนั้นจะสอนกันว่าต้องใช้แอปหาคู่ยังไงถึงจะทำให้ผู้ชายจากทั่วโลกส่งเงินมาให้ได้ ผู้หญิงคนหนึ่งเคยเล่าว่ามีผู้ชายเก้าคนส่งเงินให้เธอคนละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเธอภูมิใจตัวเองมากแล้วก็ไม่อยากเชื่อว่าทำไมผู้ชายพวกนี้ถึงได้โง่อย่างนี้แล้วก็หัวเราะ สิบเก้า ก็ยอมรับนะว่าทักษะที่ผู้หญิงพวกนี้มีมันร้ายกาจมากนี่เป็นงานที่เงินดีมากเลย ยี่สิบ อย่าเกลียดคนเกลียดระบบดีกว่า ยี่สิบสอง เพื่อนหน้าโง่ของผมก็แต่งงานกับผู้หญิงที่เจอในเว็บนั้นทั้งที่เคยเจอแค่สองครั้งตอนนี้มันเกลียดผมที่บอกให้มันระวังตัวทั้งที่ผมอยู่เมืองไทยมาเป็นสิบปีแล้วก็รู้จักการต้มตุ๋นแบบนี้ดีคนแบบนี้เราช่วยอะไรเขาไม่ได้เขาไม่มี self esteem เลยหันมาหาสาวในเน็ตเพราะมันง่ายกว่าแล้วก็ดันมาตกใจเวลาโดนหลอกคนพวกนี้จะทำทุกอย่างยกเว้นพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อดึงดูดผู้หญิงที่ดีจริงๆ ยี่สิบสาม ผมก็รู้จักผู้ชายแบบนี้เขาจ่ายเงินค่าวีซ่า พี อาร์ ไปเกือบ สองแสน บาทแล้วก็ซื้อรถให้ผู้หญิงทั้งที่เพิ่งเคยเจอกันไม่กี่อาทิตย์ที่พัทยาสองคนนี้ก็ยังคบกันอยู่แหละแต่ผู้หญิงมีแฟนหลายคนตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่เห็นล่าสุดก็พาแฟนคนหนึ่งมาหาครอบครัวของเธอที่เมืองไทยด้วย ยี่สิบสี่ โง่ระดับนี้ช่วยอะไรไม่ได้แล้วไม่ว่าพูดยังไงก็แก้ไขไม่ได้หรอกคนพวกนี้ต้องปล่อยให้เจ็บเอง ผมชอบคอมเมนต์นี้มากฮะยี่สิบห้าผมอยู่เมืองไทยมาตลอดในช่วงสิบห้าปีที่ผ่านมารวมถึงกรุงเทพด้วยระหว่างนี้ผมเคยเดทกับผู้หญิงไทยเยอะตั้งแต่ผู้หญิงรับงานนักธุรกิจบาริสต้าเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้คุณอาจจะไม่ชอบนะแต่มันเป็นเรื่องจริงผมจะบอกปัญหาที่ผมเห็นในกระทู้คุณเรียงตามลำดับเวลาให้ผู้หญิงที่คุณคบด้วยเนี่ยแทบจะใช่เด็กรับงานตั้งแต่แรกแน่ๆคุณบอกตอนต้นเลยว่าเจอกันในแอปซึ่งคุณไม่ได้บอกว่าแอปไหนคุณมาพูดถึงชื่อแอปหนึ่งทีหลังแต่ก็ไม่ชัดว่าใช่แอปที่เจอกันแน่หรือเปล่าถ้าใช่แอปนั้นคุณก็ต้องรู้ไว้เลยว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ที่เข้าเว็บนั้นคือเด็กรับงานก็ไม่ใช่ทุกคนนะแต่ส่วนใหญ่ แอปนี้แทบจะเป็นแอปห้ามพลาดสำหรับฝรั่งที่จะหาเด็กรับงานที่บอกว่าผู้หญิงคนนี้ขี้อายมีความเป็นผู้หญิงมันไม่เกี่ยวหรอกเพราะผู้หญิงไทยส่วนใหญ่นิสัยแบบนี้อยู่แล้วไม่ได้แปลว่าถ้านิสัยแบบนี้จะไม่ใช่เด็กรับงานผมเข้าใจว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าสนิทกันเพราะได้ติดต่อกันวิดีโอคอลคุยกันบ่อยแต่มันก็ไม่เกี่ยวอีกนั่นแหละมีโอกาสมากทีเดียวที่คุณก็เป็นแค่หนึ่งในผู้ชายหลายคนที่เธอวิดีโอคอลด้วยผมไม่สามารถฟันธงได้ว่าเธอไม่ใช่พยาบาลแน่ๆแต่ผมว่าคุณเชื่อคำพูดเธอโดยไม่ได้กลั่นกรองถ้าเป็นผมผมคงถามว่าทำงานโรงพยาบาลไหนแล้วก็แอบไปหาโดยไม่ต้องบอกแต่มันก็มีความเป็นไปได้ที่เธอจะทำงานสองอย่าง ผู้หญิงไทยและคนไทยโดยทั่วไปชอบกินนะ อาหารแทบจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองไทย แต่ผมไม่เห็นว่าสองเรื่องนี้ต้องแยกกันเลย มันก็เป็นเรื่องปกติถ้าเธอจะกินส้มตำแล้วก็คุยกับคุณไปด้วย สำหรับผมนี่ถือว่าเป็น red flag อย่างยิ่ง ที่เธอมีเบอร์ผู้ชายเยอะก็เป็น red flag อีกอย่าง ความจริงง่ายๆก็คือคนที่ไม่ได้รับงานไม่มีทางมี contact ของผู้ชายเยอะแยะหรอก โดยเฉพาะเบอร์ฝรั่ง คุณบอกว่าเธออ้างว่ารักคุณแทบเป็นแทบตาย แต่ก็ยังไปเจอเธอ active อยู่ในแอปหาคู่ ไม่มีผู้หญิงที่รักผู้ชายแทบเป็นแทบตายที่ไหนจะไป active อยู่ในแอปหาคู่หรอกนะ คุณต้องเรียนรู้เรื่องนี้อย่างเจ็บปวด แล้วนี่ก็เป็นบทเรียนที่เดาตอนจบได้เลย คุณต้องรู้ไว้เลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงไทย ไม่ว่าจะรับงานหรือไม่ ไม่มีทางที่จะมานั่งแช่รอให้ฝรั่งที่เพิ่งเจอกันมอบชีวิตใหม่ให้ ถ้าคุณไม่ได้อยู่เมืองไทยยาว คุณก็จะโดนมองว่าเป็นแค่นักท่องเที่ยว สมมุติถ้าเธอรับงาน เธอเคยเห็นผู้ชายอย่างคุณเข้าและออกจากชีวิตเธอมานับไม่ถ้วนแล้ว ยืนยันได้จากคอนแทคของผู้ชายที่เธอมีไง มันก็เป็นไปได้มากทีเดียวที่เธอเคยเสียใจเพราะผู้ชายในอดีตมา ที่เธออ้างว่าต้องใช้เวลาเปิดใจน่ะ คุณเสียใจกับคำโกหกและการกระทำของเธอ แต่ในสายตาเธอขอบอกว่าเธอคิดว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดนะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของความแตกต่างทางวัฒนธรรม การที่จะเข้าใจว่า mindset แบบตะวันตกไม่ได้เข้ากับตะวันออกได้เสมอไปเป็นเรื่องสำคัญมาก ผมคิดว่าการเอาเรื่องเธอมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่ ขอแนะนำอย่างยิ่งว่าขอให้จำเป็นบทเรียนแล้วก็เดินหน้าต่อไป ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายหมดความเชื่อใจกันแล้ว ฉะนั้นโอกาสที่จะทำให้ความรักครั้งนี้ประสบความสำเร็จมันริบหรี่มาก ต่อไปเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะ มันก็เป็นไปได้ที่เธออยากจะคบกับคุณแบบคนปกติจริงๆ แต่ก็อายจนไม่กล้าบอกว่าเป็นเด็กรับงาน ผมไม่สงสัยว่าเด็กรับงานส่วนใหญ่ชอบทำงานแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็มองว่ามันเป็นเครื่องมือทำมาหากินประทังชีวิต เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มองหาทางออกอยู่ ผมไม่ได้บอกว่าแอปหาคู่จะหาผู้หญิงปกติไม่ได้นะ แต่น่าเศร้าที่แอปส่วนใหญ่ในไทยมันด่างพร้อยหมดแล้ว มันกลายเป็นแพลตฟอร์มหลักสำหรับเด็กรับงานมาหาลูกค้า ผมเข้าใจว่าการเข้าหาผู้หญิงที่ไม่เคยรู้จักกันเลยมันน่ากลัว ถ้าเทียบกับสมัยก่อน แต่เอาเป็นว่าถ้าคุณวางตัวดีไม่ทำตัวเป็นพวกโรคจิต คุณก็ยังหาใครสักคนตามธรรมเนียมได้ อย่างสถานที่สาธารณะหรือการคุยกันปกติ ข้อควรจำ ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ไม่ใช่เด็กรับงาน ฉะนั้นปริมาณของผู้หญิงที่คุณจะเลือกมาเป็นแฟนได้จะมากขึ้น ถ้าคุณตัดผู้หญิงที่สนใจแต่เรื่องเงินอย่างเดียวออกไป ผมขอให้กำลังใจคุณว่าไม่ต้องไปเสียใจ ไม่ต้องคิดว่าถูกหักหลัง แต่ขอให้เรียนรู้จากประสบการณ์นี้แล้วเดินหน้าต่อ เมืองไทยเป็นประเทศที่วิเศษ มีคนน่ารักเต็มไปหมด ขอให้เปิดใจกว้างๆเอาไว้ เดี๋ยวเรื่องดีจะเกิดขึ้นเอง ขอเอาใจช่วย ยี่สิบหก ในฐานะผู้หญิงชาวตะวันตก คุณอธิบายให้เขาฟังได้ดีมาก เขาไม่ควรเสียใจหรือรู้สึกว่าถูกหักหลัง เขาควรเชิดหน้าเรียนรู้จากมันแล้วเดินหน้าต่อ ผู้หญิงน่ะถ้ามีความสุข ถ้ารักใครสักคนแล้ว จะไม่มีเบอร์ผู้ชายหลายคนหรอก นี่คือ red flag ที่ใหญ่ที่สุดเลย ยี่สิบแปด ครั้งแรกเหรอ ผู้หญิงในแอปหาคู่ส่วนใหญ่ก็แบบนี้แหละ ในความคิดผมนะ พวกนี้แย่กว่าผู้หญิงหากินจริงๆสิ เขาจะใช้วิธีปั่นหัวเราให้เราส่งเงินไปให้ยาวๆ โกหกไม่เลิก แก๊สไลท์ หลงตัวเอง เลวเข้ากระดูกดำ ขอให้โชคดี ยี่สิบเก้า ใช่เลย เด็กรับงานหาเงินปกติ เสร็จงานก็จ่ายเงินแยกย้าย ซึ่งก็ถือว่าดีเลย แล้วก็ไม่ได้หลอกกัน ส่วนพวกนี้มันหลอกเอาได้กระทั่งเสื้อที่แม่คุณใส่อยู่ โดยไม่กระพริบตาด้วยซ้ำ แล้วแน่นอนถ้าโดนจับได้ก็จะบีบน้ำตาจระเข้อีก หรือไม่ก็โทษเรานี่แหละว่าเป็นฝ่ายผิดเอง สามสิบ ใช่เลย เคยโดนสาวโคลัมเบียเล่นงานมา เธอได้เงินจากผมไปสักหมื่นเหรียญได้ แต่ขอบอกว่าเธอมีสะโพกที่ดีที่สุดที่ผมเคยเจอ ผมได้ยินว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาของพวกนาร์ซิสซิสนะ เขาจะใช้เซ็กส์ที่ยอดเยี่ยมเป็นเหยื่อล่อทำให้เราถอนตัวยาก และสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนกับเรื่องบนเตียงที่ดีที่สุดที่คุณเคยเจอก็คือ คุณจะโดนปั่นประสาทอย่างหนัก มีปัญหาสุขภาพจิตไปเป็นปี ตอนนี้ผมสบายใจมาหกเดือนแล้ว กว่าจะเริ่มทำใจได้นี่ปาเข้าไปสี่เดือนเนี่ย สามสิบเอ็ด ไม่กล้าไปโคลัมเบียเพราะงี้แหละ ผมยิ่งเป็นคนชอบผู้หญิงมีสะโพกอยู่ด้วย อยู่ที่นั่นไม่รอดแง่ๆ สามสิบห้า ความคิดแบบนี้คือศีลธรรมของชนชั้นกลาง ที่ถามว่าทำไมเธอต้องไปนอนกับผู้ชายคนอื่นเพื่อเงิน ทั้งทั้งที่ตัวคุณเองก็ให้เงินเธอเพราะรู้สถานะทางการเงินของเธอนะ เธอไม่มีปัญญาไปหางานอื่นทำแล้ว ต้องปากกัดตีนถีบไง งั้นที่คุณมาตัดสินเธอแบบนี้มันก็แปลกนะ แต่ถ้าถามว่าเธอควรโปร่งใสกว่านี้ไหม ใช่ อันนี้เห็นด้วย แต่มันก็เป็นความจำเป็นอันน่าเกลียดที่เธอต้องทำเพื่อความอยู่รอด ใครจะรู้ล่ะ ถ้าคุณคบกัน เธออาจจะเลิกรับงาน แต่ว่าวันหนึ่งคุณก็ทิ้งเธอ ทีนี้เธอก็จะไม่มีเงิน อะไรก็เกิดขึ้นได้น่ะ สามสิบหก คุณคิดว่าเธอไม่มีงานทำเหรอ ขอโทษที่ต้องบอกงี้นะ แต่คุณนั่นแหละคืองานของเธอ เราทุกคนนี่แหละคืองาน สามสิบเก้า เสียใจด้วยที่เจอแบบนี้นะ แต่น่าเศร้าที่มันเป็นเรื่องปกติมาก ผู้ชาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายถึงฝรั่งนะฮะ ที่มาที่นี่ดีใจหูชี้หางชี้ตื่นเต้นนี่แหละ ที่จะโดนหลอกได้ง่ายๆ ผมจะบอกให้ในฐานะที่มีเพื่อนเป็นเด็กรับงาน ผู้หญิงพวกนี้จับผู้ชายที่ไม่รู้ประสีประสาอย่างพวกคุณเก่งมาก พวกเธอจะฝึกปรือฝีมือซะจนถึงจุดที่สามารถเข้าโหมดสาวน้อยน่ารักได้ในพริบตา คุณอาจจะเคยเจอผู้ชายใน TikTok หรือโซเชียลมีเดียที่โม้ว่าได้สาวๆเยอะแยะ หรือหาผู้หญิงดีๆได้ง่ายๆ ต่างๆนานา ความจริงก็คือที่มันง่ายก็เพราะว่า หนึ่ง ผู้ชายพวกนี้โดนผู้หญิงที่เป็นหมาป่าห่มหนังแกะปล่อยให้คุณคิดว่าได้ล่าเขาต่างหาก สอง ผู้ชายพวกนี้ก็คบกับเด็กรับงานกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ และเด็กรับงานนักล่าฝรั่งพวกนี้ก็แบ่งลูกค้าฝรั่งให้กันวนไปวนมา ทุกครั้งที่ผมได้ยินผู้ชายโม้เรื่องผู้หญิงที่เพิ่งเจอหรือคบพวกนักล่าฝรั่งอยู่ ผมก็ได้แต่หัวเราะกับตัวเอง เฮ้ย นี่ถ้าเขารู้ก็ดีนะสิ แล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนไทยหรอกนะ ผู้หญิงพวกนี้จะเป็นแบบนี้เลย ผู้หญิงประเทศอื่นที่สนุกกับความซุกซนแบบนี้ก็ไม่ได้ต่างกัน แค่ที่เมืองไทยมันง่ายกว่า เพราะว่าการค้าประเวณีถึงแม้จะผิดกฎหมาย แต่ก็เป็นเรื่องเทาๆ ฉะนั้นมันก็ทำให้เกิดเด็กรับงานรุ่นใหม่ที่ฉลาดกว่าเดิม เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ปัจจัยหลักก่อนที่จะโดนผู้หญิงพวกนี้จับคุณได้ก็คือต้องสกรีนอย่างหนัก ผู้หญิงพวกนี้หลายคนปั่นหัวเก่ง สร้างภาพในโซเชียลมีเดียเก่ง ปิดบังความจริงว่าพร้อมขึ้นเตียงเพื่อเงินหรือเป็นนักล่าฝรั่ง พวกนี้เป็นมืออาชีพยิ่งกว่าที่คุณเป็นมืออาชีพในวงการของคุณซะอีก สำหรับทุกคนที่อยากมาเมืองไทยเพื่อหาสาวมีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้คบกับเด็กรับงานอดีตเด็กรับงานนักล่าฝรั่งหรือเด็กเลี้ยงของเสี่ยเรื่องธรรมดาอีกอย่างก็คือผู้หญิงที่มีลูกแล้วไม่ยอมบอกแล้วมันตลกตรงไหนรู้ไหมคุณกำลังอ่านที่ผมเขียนแล้วก็คิดกับตัวเองว่าไม่หรอกฉันรู้จักแฟนฉันดีเธอใสซื่อบริสุทธิ์ฉันเป็นฝรั่งคนแรกของเธอ ถ้าคุณคิดแบบนี้แล้วก็ผมขอหัวเราะดังๆเป็นครั้งแรกของอาทิตย์นี้ขอเตือนอีกทีว่าจำไว้สกรีนให้หนัก สี่สิบเอ็ด เรื่องแบบนี้ธรรมดามากเธอขายประสบการณ์การมีแฟนให้คุณไงแล้วเธอก็อาจจะมีแฟนแบบคุณอีกสิบคนคอยส่งเงินมาให้ทุกเดือน สี่สิบสาม คนอื่นเขาก็โดนอย่างน้อยคุณก็จับได้ตั้งแต่เนิ่นๆไม่งั้นอีกหน่อยอาจจะต้องจ่ายค่างานศพให้ย่าให้ยายทุกอาทิตย์ก็ได้อ้อแล้วก็ต้องจ่ายค่ารักษาควายที่หมู่บ้านเหมือนกัน สี่สิบสี่ เธอจะเก็บคุณไว้ขอเงินไปอีกสามปีทั้งๆที่คบกันทางไกลนี่แหละอาจจะได้เจอกันมีอะไรกันบ้างตามโอกาสอยากบอกว่าไปหามืออาชีพที่รับงานเลยเถอะมันถูกกว่าเยอะนะนี่ถือว่าคุณหลุดออกมาได้ง่ายๆแล้ว สี่สิบหก เรื่องแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องคลาสสิกนะดันไปหลงรักเด็กรับงานที่ทำแบบนี้กับเราพวกนี้เป็น red flag ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ตอนนั้นคุณก็ทำสิ่งที่คิดว่าถูกต้องแล้วอย่าโทษตัวเองเลยขอให้เรียนรู้แล้วก็เดินหน้าต่อไป สี่สิบเจ็ด ทำไมแต่ละคอมเมนต์ใจร้ายกันจังก็จริงอยู่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วนี่ก็เป็นบทเรียนที่ดีสำหรับผู้ชายอายุยังน้อยด้วยถึงมันจะฟังดูเหมือนเรื่องร้ายแรงจนทำให้ผู้ชายคนหนึ่งไม่ไว้ใจใครอีกเลยก็ตามอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องไปหานักบำบัดเลยทีเดียวกว่าจะคบใครจริงๆจังๆในอนาคตได้อีกครั้งแต่คนในนี้ก็ไม่น่ามาหัวเราะเยาะกันผู้ชายอายุยังน้อยอาจจะไม่รู้ว่าคนในประเทศอื่นเขาทำอะไรกันยังไงหรืออาจจะอ่านบริบททางสังคมไม่เป็นทั้งๆที่บางคนอาจจะอ่านเรื่องพวกนี้ออกได้ง่ายๆอย่าไปว่าอะไรเขาเลยเขายังช็อกอยู่ ลองคิดดูว่าถ้านี่เป็นเพื่อนสนิทคุณโทรมาเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟังคุณจะยังหัวเราะอีกไหมถ้าคุณบอกว่าใช่แล้วก็คุณเลวนะ ถึงเจ้าของกระทู้มันก็แย่แหละที่ผู้หญิงเขาโกหกคุณคุณก็ควรจะเสียใจควรโกรธอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอย่าเอาความโกรธไปลงกับผู้หญิงคนอื่นหรือเหมารวมว่าผู้หญิงไทยจะเลวซะหมด คุณระบายความรู้สึกได้นะแต่อย่าเก็บความแค้นเอาไว้ในใจไปเนิ่นนานเลย สี่สิบแปด ปัญหาก็คือถ้าจะเลี่ยงผู้หญิงพวกนี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะขอให้คุณทำตัวธรรมดาธรรมดาไปเจอใครใหม่กันแบบตัวต่อตัวให้เพื่อนแนะนำให้รู้จักแล้วมันจะช่วยไม่ให้คุณต้องมาเจอเรื่องแบบนี้แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณจะหาสาวในเมืองไทยจากในเน็ตจากในบาร์ซอยนานาพัทยาหรืออะไรก็ตามมันก็จะจบไม่สวยทุกทีแหละ สี่สิบเก้า ที่บอกว่าหาสาวแบบนี้ในไทยจะจบไม่สวยทุกทีผมค้านนะมีคนเยอะเลยที่ได้คบกับผู้หญิงดีๆเพราะเจอกันในเน็ต ห้าสิบ เรื่องแบบนี้ก็เจอกันทั้งหนุ่มทั้งแก่แหละผมก็ไม่ได้เด็กแล้วแต่ยี่สิบปีก่อนผมก็ซื่อกับเรื่องพวกนี้มากผมก็ยอมรับนะว่าตอนหนุ่มๆก็เคยโดนมาเหมือนกันก็เหมือนคุณแหละทั้งช็อกทั้งใจสลายแต่โชคยังดีที่มันไม่ใช่ความผิดพลาดที่ต้องเสียเงินอะไรมากมายเหมือนคนอื่นผมว่าไอ้พวกที่มาขำเขาก็คงจะเคยเจอเรื่องแบบนี้เหมือนกันมันก็ง่ายแหละถ้าเคยเจอมาก่อนเนี่ยหนุ่มๆเนี่ยยังไม่เคยมีประสบการณ์อาจจะไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไง ขอบอกว่ายังมีผู้หญิงไทยดีๆอีกตั้งเยอะแต่สำหรับคนที่มาเมืองไทยได้เฉพาะวันหยุดแบบคุณน่ะมันก็ยากหน่อยผู้ชายต่างชาติส่วนใหญ่ที่ผมรู้จักที่มีแฟนคนไทยดีๆเขาจะทำงานอยู่ที่นี่เขาได้รู้จักเมียหรือแฟนเพราะว่ามีคนรู้จักแนะนำให้ไม่ใช่ไปหาเอาเองจากบาร์หรือในแอปห้าสิบเอ็ดเสียใจกับเจ้าของกระทู้ด้วยแต่ถ้าเป็นผมผมคงไม่คบกับใครทางไกลโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษผู้หญิงไทยที่มีชีวิตธรรมดามีการศึกษามีงานทำจะคบกับผู้ชายไทยที่มีหน้าที่การงานดีเช่นกันหรือไม่ก็จะคบกับคนที่อยู่เมืองไทยที่สนับสนุนครอบครัวเธอได้ห้าสิบสามนี่แหละคือปัญหาของมนุษย์สมัยนี้ชอบเข้าไปหาสาวในแอปหาคู่มาสนุกกันและก็ดันทึกทักเอาเองว่าเหมือนแต่งงานกันแล้วควรจะซื่อสัตย์ต่อกันคุณเพิ่งจะไปเกี่ยวเธอมาได้จากแอปหาคู่เพื่อสแมชกันนะทำไมถึงคิดว่าเธอจะต้องแคร์คุณด้วยล่ะแล้วคุณนั่นแหละจะไปแคร์เธอทำไมอยากมีเมียเป็นตัวเป็นตนเหรอไปหาคนจริงๆแล้วไปแต่งงานโน่นห้าสิบห้าสาวไทยรับงานเปลี่ยนวิธีใหม่เยอะแล้วก็ถ้าไปเจอสาวที่มาอยู่กับคุณได้เป็นเดือนโดยไม่ต้องไปทำงานแล้วก็ขอให้รู้ว่านั่นแหละเธอกำลังทำงานอยู่ ห้าสิบหกเมียผมรู้จักผู้หญิงกลางคืนที่กรุงเทพคนหนึ่งขับซีวิกตัวใหม่ใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมทั้งตัวมีคอนโดของตัวเองผมก็ไม่เคยเจอหรอกนะแต่เคยเห็นรูปก็ไม่ได้สวยอะไรมากเมียผมบอกว่าผู้หญิงคนนี้หลอกผู้ชายที่อยู่เมืองนอกให้จ่ายเงินให้ได้หลายคนแต่ละคนปีหนึ่งก็จะมาหาเธอที่กรุงเทพ สองสาม อาทิตย์เธอคงจะปากหวานมากทีเดียวถึงทำให้ผู้ชายส่งเงินให้ใช้ได้ตลอดเธอบอกเมียผมว่าถ้าไม่โอนเงินให้ก็เลิกแล้วก็หาคนใหม่ห้าสิบเจ็ดเจ้าของกระทู้มองแต่สิ่งที่อยากเห็นในตัวผู้หญิงแต่ไม่ได้มองตามความเป็นจริงคุณต้องอยู่เมืองไทยสักพักนั่นแหละถึงจะเจอผู้หญิงที่ซื่อสัตย์ผมก็โดนเล่นงานมาเป็นปีเหมือนกันกว่าจะได้ลงหลักปักฐานกับสาวทำงานธนาคาร แฟนผมเป็นผู้หญิงที่น่าทึ่งมากซื่อสัตย์มากแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้น่าตื่นเต้นเหมือนสาวกลางคืนที่จ้องจับฝรั่งนะทำใจเถอะยังไงคุณก็ยังได้เจอคนอีกเยอะเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตให้สนุกอย่าเอาใจลงไปเล่นง่ายนักผู้หญิงพวกนี้รู้จักทักษะของตัวเองดีแล้วก็เอามาหลอกคนอย่างคุณกับผมนี่แหละ ขออวยพรให้โชคดีในอนาคตนะ นี่คือฟังเอาเรื่อง